คอยอยากบอกสังคมก็เขาสิจับนั่น
เออแนวนั้นบ่
คันจับคันกอดแหละเขาว่าสังคมเข้าใจบ่เบิ่งเด้อเขาเชื่อเอา
เออ
อย่า
สังคมเอาบ่
อย่า
อ่านเจ้าบ่จักคอยบอกบ่ให้บอกบ่บ่จักก็บ่ให้บอกบ่
บ่ บ่บ่จับก็ได้เพราะว่า
นั่น คันว่าให้คอยบอกคอยสิบอกเดี๋ยวนี้นั่น
เพราะว่าเอฟซีเอฟ ซี เอฟ ซี ว่าให้เจดาวนั่งใกล้ๆนั่งห่างๆตู้ก้อนเนาะเพราะว่า
อ่านโอ้ยเจ้าบ่จักฮู้จักอันนี้คันจักฮู้จักเอาแม่ว่าฉันบอกคอยแน่ว่าฉันคอยสิบอกเดี๋ยวนี้นั่น
เพราะว่าตู้ก้อน ไว้มือ
ไม่
บัดห้ามจับห้ามบาย
ห้ามจับห้ามบาย
มันบ่ได้คันห้ามจับห้ามบายบอกบ่ได้ข้อยก็ดี
อื
คันอยากให้ข้อยบอกน่ะมันยาก
ม
อยากฮู้จักบ่ บอกแม่
แนวนั้นบ่
บอกแม่เจ๊ดาวบอกแม่อยากฮู้จักบอกแม่
บ่บ่บ่ บ่บ่อยากฮู้จักแล้วยาย
เจ้าชูให้ข้อยได้ข้อยบอกเด้อ
ยายอยากฮู้จักแล้ว
เนาะ
ยินบ่
ฮะ
เจดาวว่า
คันข้อยข้อยบอกเจ้าเจ้าชูให้เด้อ
เจดาวยอมแล้ว
พอพอสิฮู้แหล้วเนาะ
น่าเห็นบ่คันยอมแล้วก็ว่ายอม
เออ ฮู้อยู่ ฮู้อยู่น้อยนึงเพราะว่าก็เกิดตำลังเจ้าเนาะ
ฮู้แล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ เอามันเอามันจักคักๆนะมา
บ้า
โอ้ย
โอ้ยเช้าเช้าเช้า
อย่าได้
เห็นผู้หญิงบ่ได้
อืม อย่า
เออ
เนาะเพิ่นนี่ คักอะลี
เหตุแบบนี้นะมันรู้จักกับพ่อดอๆ
บอเอฟ
นะ
ซี เอฟ ซี บอกถ่ายได้แต่ห้ามเข้าใกล้กัน
คันแม่นว่า เข้าโรงเรียนก็บ่ได้ฮอดปหนึ่งครับ
เอาแล้ว
เจ้ารู้จัก ฮอดมหกพุ่นโลนะขนาดเรียนก็ดี
เขาเรียนจบมหกคือกันเขาก็ได้บ่ได้เรียนต่ำได้
อืม มหกมหก
เรียนสูงอยู่
แบบนี้นะบ่ได้ดอกนี่บ่บ่จักอีหนูอีนี่เพียงดอกนี่เจ้า
ปีนปีนกกบางยมอยู่กูปี
คันว่าว่าสังคมแม่นหยังเพิ่นว่าบ่จักบอกเพิ่นเย้เพิ่นว่า
เอาเขาบ่ได้มีผัวเขาก็บ่ฮู้แล้ว
บอกค่อยแน่ว่าฉันค่อยสิดึงแขนเขาไปบอกเจ้าคักๆเรื่องสังคมนี่
มา <laughs> ถ้าบอกกับเมียเจ้าพู้นแหละ
<laughs>
บ่แล้ว เมียคนมันรู้จักแล้ว
เออ
ยังบ่จักแต่เจ้านี่คนจักบอกเจ้า
บ่เขาบ่อยากฮู้
อ่าเห็นบอกว่าเออว่าว่าบ่จักสังคมบัดนี้บ่จักฮู้แล้วบัด
<laughs> อย่าอยากฮู้เลย
อืม
อย่าแล้วอย่าแล้ว
อยากฮู้แล้วค่อยสิเอาเขาไปบอก
นั่งนำกันหลายคนอย่าเว้าแนวนั้น
เนี่ยนี่สังคม เอา
พี่น้องบ่ได้อยู่ผู้เดียวได้อยู่กันบางหลายๆคนหนึ่งได้นี่นะ
อยู่หลายคนก็บ่แม่นว่าค่อยสิอันนั้นเจ้าบ่จักแล้วค่อยบอกอ่าเห็นบ่อันพ่อกับลูก พ่อนำบ่จักอัน อันนั้นน่ะนะอันตัณหาตามือ
เออ
อืม
เอาแหละ เข้าช่างเจ้าแล้วได้ลูกให้ลูกเคยยัง เราก็สิบ่หารว่าลำเฮาเฮามีเมียเด้ว่านี่ยันผิดกันกับเมีย
เออ
ที่นา
แบบนั้นบ่เออเจ้าพ่อเจ้าจังบ่ได้มาหันหาเนาะ
เออ เออคอยกับยันผิดเมีย
หันนั่น
คอยคอยนำแพงเมีย
หันกินดื่มมันกับกินข้าวกินน้ำมันบ่เกี่ยวติมีลูกมีเมียก็มาได้มันบ่เกี่ยว
เออจังหวะกินลืมมันครับ
คือข่อยมีแล้วข่อยยังมาเนาะ
กัน เออเพราะว่าเฮา
แม่น
ย่านเขาเข้าใจผิด
เฮาขาย เฮาขายอาหารเนาะมากินข้าวกินน้ำมันเกี่ยวกันดอก
เออผู้จักแล้วเจ้าขาย อืม
เออคันคันเจ้าเข้าห้านบริการอะไรเมียด่าแท้เพราะว่าเข้าไปมันมีแต่แนวเดียวอะนะ
เจ้านะ โย จักมีหยังเลยเนาะอันนี้ก็คือกัน มานี่เนี่ยเห็นบ่ข่อยย่างไปนี่นั่งใกล้มันยิงเลยได้ข่อย
เออเจ้าเห็นผู้หญิงบ่ได้เลยเนาะ
โอ้บ่ได้ได้ข่อย
เอื้อยเฮาได้น่ะนะ
นะ
เอื้อยเฮาเรามาเฮ็ดเวียกซอย
นั่นแหละจังว่าข่อย จักสิผิดสิถูกข่อยก็ไปนั่งนำรถได้กินเห็นบ่
เราตกใจเด้เรายังบ่ได้มีผัวได้
เออ เอา
นั่นเห็นบ่ข่อยก็นั่ง
อืม
โอ
ถืออันนั้นเนาะคัน้แม่น
สาวโสดสาว
แสดงว่า
สาวโสดคือ
โสด
จิตวิญญาณมัน
กัน
คันแม่นใช้เบ็ดก็
เชื่อมสัมพันธ์กันโลดเนาะ
ผู้ใดโสดอะแม่นนั่นแหละเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
อ่า
เออ
ที่ดอกบ่แม่นหยังดอกข่อยนั่นย่านว่าอันเกรงใจลูกใจเมียคันว่ามีลูกมีเมียคันว่านั่งคือวันนี้นะเขาจนว่าว่าเป็นหยังเจ้าไปห้านเจดาวคือว่าความหักความแพงกันกับเราอยู่เป็นหยังเจ้าบ่เอาเราบ่แม่นชั้นเด้อว่ะเราบ่เอาข่อย
อ่า
เออ
แต่ว่าข่อยนี่เอา
เจ้า
ฟังเด้อเอฟ
ได้แล้วเอาล่ะเราเรานั่นบ่เอาข่อยแล้วข่อยเอาบ่ได้
ซี เราเว้าความจริงแล้วข่อยบ่ได้เว้าเด้ออันนี้นะ
หลายคนถามแม่นบ่
เออคือบ่
อ่าอ่า
เห็นว่าข่อยนั่งนำผู้ใดเห็นบ่กินนี่นั่น
เอากับเจดาวเลย
เออ
อันเบาแพ่น้อยอัน
โดยโดย
เช้าชะวันเป็นหยังเจ้าบ่เอาบ่
เออผู้นั่งกินเบียร์นำเนาะ
เออไปกินเบียร์กินหยังนำเขาหันเด้เห็นบ่หันไปนั่งน้ำไผแล้วเขาให้ข่อยเอาลูกมันบ่แม่นทางเฮาน่ะอยากได้เขาอยู่แล้ว
แบบว่า เจ้าเอาได้ก็สามเจดาวในขะดองบ่ต่อเลยบ่
โยก็ต่อนั่นแหล้วมันหลายหลายก็ต่อทั้งมวลแล้วเนาะ
ยังต่ออยู่ซะบ่ซ้ำนี้นะ
เออชื่อชื่อชื่อควายชื่องัวไผว่าบ่ต่อ
ซ้ำนี้ยังต่ออยู่บ่
ได้เบิดทุกอย่างยังสิต่อเนาะ
ยังสิต่ออยู่ตุจานเอ้ย
แม่น ยังสิต่ออยู่
แม่น
โยเว้าได้ว่า
เพื่อนก็พร้อมพู้นน่ะรถก็สองคันพู้นตุจาน
นับมานับมานี่มันคาดองนี่ยังหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โยคันว่าคันว่าเฮ็ดแนวบ่บ่ต่อเฮาก็บ่ต่อได้
โอ้
แม่นบ่แหละ
ย
โดยโดย
ถ้าเป็นเฮาเป็นผู้ชายเฮาบ่ต่อเลย
เออ สมมุติว่าเฮาเอาเราเรามอบให้เบิดเทียนทานของเรานี่เฮาสิขายแล้วเฮาสิเอาเราเมื่ออยู่นำเฮา
อ่า
นี่ไดมันจะให้สิคุ้มค่าเฮาแม่นบ่แหละ
เอาเฮาเนี่ยวางคายซับบ่หรือได
อืม เฮาบ่เฮาบ่อยู่นำเรานี่
<laughs>
บ่ได้เด้เนาะนั่นน่ะ
คันว่าเราอะเอาเอาก็เอากับเจ้าข่อยสิเอาแล้ว
เอาแหละขายบ่ได้เด้ตุจาน คือตุจานเว้าแล้วเนาะมาอยู่นำแหละขายนี่บ่ให้ขายคือตุจานเว้าแล้ว
อืม
มันมันของเฮาเนาะเออเฮาเฮาเฮามี
แม่น
สมมุติลาว่าสิไปอยู่นำเจ้าเราอ่ะคำไปอยู่นำเจ้าล่ะเจ้าขายเบิดได้ชาวของเจ้าเนาะเจ้าสิยอมบ่แบบ
สิทธิ์ เออเจ้าสิยอมบ่เอา
แล้วมาอยู่นำลาวบัดนี้
อ่า
ขายไร่ขายนาเจ้าสิยอมบ่ขายนามาอยู่น้ำข่อยแบบนี้เจ้ายอม
อ่า แม่นขาย
เออ
บ่
เบิดทุกอันนะ
ขายบ่เลยอ่ะมาอยู่พี่มาอยู่ในเมืองบ่อนแสงสว่าง
สิเอาบ่แบบนั้น
แต่ที่บ่ให้ข่อยแต่งจักกีบข่อยยังไปอยู่นำหมู่บ่ได้
หลายๆ
เออ
ข่อยว่าเห็นบ่อันชาวยวนอันชาละวันเราเป็นครูสอนเนาะบ้านผักเราก็มีช่องหลังและขดองนั้นบ่บ่มีปัญหาเราอะเจ้านั้น
อืม
ขายขายเบิดหั่นหรือว่าบ่ขายก็มาเบิ่งข่อยซะก่อนเอากันซะก่อนเราอะเออจังจังเว้ากันนำหลังโย
นี่เรียกตุก่อนเฮาถามแหน่คือว่าคือว่าอันอันลมกับผู้สาวไทยเวียงบ่หรือสวรรค์สิเอากับผู้นั้นบ่
อยู่ไส อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาเห็นลมโทรศัพท์
มือใดเนาะนั่นน่ะ
อ้าวก็เห็นในคลิปหั้นแหละ
ผู้นั่งกินเบียร์นำกันน่ะบ่
เออแม่น
มื้อนั้นได้ตู้จาน
คนไสพอน้องแพะ
คนอยู่สวรรค์
อืม
คนอยู่บ้านหนองแสง
สวรรค์นี่นะบ้านนั่น
กันนั่นแหละอย่างคนสวรรค์เนาะเอาผู้นี้บ่สิเอาผู้นี้บ่หรือผู้ใดหรือว่าบ่
หลายคนเนี่ยได้เข้าใจผิดตู้จานเลยว่าสิเอาผู้นี้บ่นะ
ถามโลดหันถามผู้นั้นโลดบ่ให้ถามข่อยถามผู้นี้โลด
บ่เฮาก็เห็นในคลิปซุมเจ้าหั่นแหละ
หมอตามทุจาน
โอ้ต้อง
ติดตาม
แล้วแล้วเราสิเอาบ่หั่นนะเนาะ
ถามตัวจริงไหนมาเห็นตู้จานนะ
เออก็เลยถามตัวจริงเนาะว่าสิเอาผู้
นะ
แม่น
นี้อีหลีบ่
เอาบ่ได้
เอาคือว่าเอาบ่ได้
ข่อยก็เอาเราบ่ได้เราก็เอาข่อยบ่ได้
เราบ่เอาบ่
ข่อยก็บ่เอาเราคือกันเราก็บ่เอาข่อยคือกัน
เลยบ่ได้กัน
เลยบ่ได้กันซ้ำ
เลยบ่ได้กัน ว่าผลสุดท้ายจะบิดนั่น เราว่าถ้าข่อยอยู่นี่เด้อว่าซั่นข่อยก็ดี บ่เชื่อเนาะแม่เรานอนอยู่ใน
แม่น
ข่อยไปซื้อขนมให้ลูกก่อนเราว่า
เออ
ลูกอยากกินขนมข่อยก็เอาเงินให้เราแสนนึงไปซื้อขนม ไปเลย มิดจ้ะ โทรบัดนี้จับโทรศัพท์มาเนี่ยจับโทรมันค่ำเลยเนาะ
เออคนสวรรค์เนาะ
แม่น
สี่โมงกว่าเลยอยู่สวรรค์พุ่น จับมาบล็อกออกแล้วอัน
เออบล็อกถิ่มแล้ว
นี้โทรศัพท์บล็อกทิมแล้ว
กากบาทแล้วเนาะ
บ้านนี้ก็อ่ะไปเมื่อไปเมื่อว่ะ ค่อย ค่อยว่าค่อยอยากโทรบอกว่าค่อยสิเมื่อเลยเด้อเจ้าไปอยู่ที่ไหนที่นี่อืม
เออเลยเราบล็อกถิ่มแล้วติ
เราบล็อกทิมแล้วค่อยก็มา ค่อยก็บ่ได้ห่วง
กินเหล้ากินเบียร์นำกันอีกติ
อะไร
กินเหล้ากินเบียร์นำกันบ่
เอาก็กินน้ำกันเลยเนาะจนเหลืออยู่
แม่น
สี่แก้วคนยังบ่ได้เบิดอยู่นะ
ที่เจ้าก็ไปนำบ่มื้อนะ
แม่น
ไปนั่นแหละเบาเจือดเนี่ยเบาแพทน้อยเนี่ยกัน
แม่น
ลงเฮือนเนาะ
ลงเรือนหาทางเข้า
เหาะหอบ บัดนี้เราก็แล่นออกลาดเอา
หาทางเข้าบ่เห็น
แม่น
เพื่อนผู้หญิงนะ
แม่น
เราเราท่าให้ไปกินบ่เลยนะ
บ่เราว่าจังซี่ตำบิดนั่น
เจดาวเว้าตรงเลยไอ้จี้เฮ้ยถามนี่ถามตรงๆเราบ่ได้อ้อมค้อม
บ่แม่ สมมุติว่า เราว่า
เป็นคนตรงเนาะ
กันว่าเจ้ามักหักข่อยในกามาเบิ่งตัวจริงมันข่อยเบิ่งเจ้าเจ้าเบิ่งข่อย
เออเจ้าเลยเจ้าเลยเข้าไปเลยเนาะเข้าไปฮอดเฮือนเลยเนาะ
อืมบ้านนี้ล่ะเจ้ามักข่อยข่อยมักเจ้าแล้วก็ว่ากันเราอ่ะ
บุกถึงบ้าน
นี่บ่ตุกอนคันผู้ใดท่าแล้วไปฮอดบ้านเลยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้อันนี้ยังว่ามันใกล้เนาะ
อันนั้นแหละยังวะ
เชปูนเมืองน้องมันใกล้บ่วิละ
ก็ยังไกล
เฮาอยากอยู่ใกล้ๆเลยเนาะเฮาสิท่าจะไปหา
อยู่ ถ้าก็ไปแท้ใดข่อยนี่ได คนเชื่อมันยิง
เนาะ เฮาสิท่าเจ้าให้ไปหาเลย
มันใกล้บ่ชาละวันอัตตปือเชกองเนาะ เชกองมันชุด
โอ้บ่
ประเทศลาว
เจ้าคือเสือ
บ่ไกล
ต่อกันกับมัน
คนเจ้าคือเสือง่าย
เสื้อคนง่ายได้ตัวจาน
เออ
เอ้าจนเขาอันนิ่มมาบอกข่อยเขาว่าตู้เอ้ยเขาว่าชุบไปเชื่อมันยิงใหญ่เด้อ
เลย
เขาบอก ว่านี่ล่ะ ข่อยก็ว่าเอาเมียก็ว่าหลายคนไปแล้วว่าที่เอาชุดท้ายมัน หมอนั่นอยู่อัน อันอยู่เวียงเนาะ
สุดท้ายอยู่เรื่อยๆเจ้าน่ะ
หมอ
บาทได้ก็สุดท้ายเฮาเห็นลงคลิปน่ะก็
บ่
จุดท้าย
เอาให้มันสุดท้ายอีหลีนะกว่า
มันมันที่เช้าเด้บัดนี้
เมื่อกี้นี่อันผู้มีลูกน่ะคือว่าสุดท้ายแหละ
แม่
ยังหนีอยู่พี่น้อง
โอ้
จุดท้าย
ยอันผู้มีลูกนั่นก็
ผู้ที่สิบสิบเก้าแล้วเนาะ
ค่อยเว้าให้เจ้าฟัง อันเฮือนมันห้องน้ำเจ้านี่ก็ยังใหญ่กว่าเฮือนมัน
เออเอาไปยังเราคือหนีค่ะ
หน้าที่มันจะ เมื่อคอยสิไปขอนั่นก็น้องคอยอ้ายคอย อ่าหมู่คอยแน่บัดนี้ อ่าแล้วก็หลานคอย เอารถวิโก้แต่เฮือนผีไป
อืมอืม
เข้าบ่มีเด้อว่าฉันเจ้าหาเข้ามาแน่คอยก็มาไปนำทางไปฮอดพุทธก็
แต่
มาไปนำทางพี่น้อง
เออ
<laughs> ว้าวพี่ลึก
ความ
มา
บ่มา
ลำบากเนาะ
เข้า
ได้บ่มีหยัง
มาในรถนะไป
มาในรถใช้กระติกไป
ป้า
ความลำบากป๊าดโต
คอยกระปะกระติกอันกระติกน้ำแข็งนี่ปาเลย
เออเอาน้ำใส่เนาะเออเออเออ
อืมเชื่อได้ไปฮอดอัน
พี่ลึกพี่ลำเนาะ
สายเชฟปูนมันบอกชื่อเอาน้ำแข็งชื่อเบียร์ชื่อหยังเบียร์ห้าล้านจัก
อันความอันความอยากอันความอยากได้เมียน่ะนะ
อืมความอยากได้
บ่ธรรมดา
ไปแล้วก็ฮอดเทือนแล้วก็ เฒ่าแก่แนวโฮมมาแล้วก็ มื้อนั้นค่อยทอดสิบล้าน ทอดให้แม่เฒ่าให้แม่เฒ่าก็มานำ
เอาคอกันข้างในแหละบ่นี่นะ
ขอนั้นมื้อนั้นรู้แล้ว
เออแล้วก็จังมาพี่นะ
เออแล้วก็มามื้อนั้นรู้ได้
เอาแหละหนี้ไปแบบนี้คือบ่ใหม่จ้ะ
โอ้ยคอยไหมไปจังเลยบ่แล้วไหมเอาอย่างมันน่ะเอาไปอย่างมันน่ะ
เอาก็ไม่เอาน่ะแหละ
เอาโลดคอยบ่
ไม่อันนั้นแหละเนาะ
ไหมนั่นแหละ
คอยบ่วนน้ำชับทุกกระตามนี่ก็อย่าคอยหาใหม่
เออ
มันมันประกอบแบบนั้นละคอยก็พูดคอยลงไปธาตุโพนไปหายาคูญาติน้ำไม้ทานให้มันเป็นของทานคอยเลยแล้วคอยยาเดินไปจัง
เออ เออ
แต่เพิ่นเฮ็ดอันทะคันทินแห้งเชียหลายกว่าหันเพิ่นก็ยังเฮ็ด
เออเออ
ของอยากได้บุญนั่นอันนี้คนก็ชวดน้ำไม้ทานแต่ละเมียคอยเฮ็ดเบิด
โอ้ยบอกตายานแต่พี่น้อง
ให้มันขอครบลูกกินคอยบอกมัน
ปะกันเลยสวดน้ำสวดมนต์ยังบ่ไหวยังทันตายเหรอวะ
ว้าย บ่ได้ทำเป็นของทานข่อยเด้
เออ
เออ
ชวนเพียงแหละข่อยไปพอแห้งแล้วเมื่อนั้นข่อยเชีย ไล่แล้วถึงผู้เขียนมันบอกมียศได แล้วคนก็ไปชื่อต้นแน่บัดนี้ชื่อกันแน่ มาให้ยาผู้เทศให้ข่อยเด้บัดนี้ผู้จดต่างหากบัดนี้
เออเออ
เออมาแล้วก็
เขาบ่ทันตายก็สิได้หับ ใส่บาตรหยาดน้ำ
อย่ามันอย่ามันบ่ตายนะเอาทานให้ยาคูเนี่ยยาคูตายแล้วบ่
เอาอะไรให้
อย่ามันนะ
ให้พี่แม่นบ่พี่น้อง <laughs> งงเด้
ตามมันดอก
คู่
เฮาชวดน้ำไม้ทานให้มันเป็นของทานเฮา
เออเป็นของทานเนาะเขาทาน
อืม ถ้ามันเฮ็ดไปเฮาแบบนั้นแบบนั้นนั่นบ่ให้มันหั่งมันมีจักเถื่อมันขอคบนกกินร้อยชาติพันชาติให้มันขอกินแบบนั้นให้มันเฮ็ดแบบนั้นสิ
อันนักห้องสาบแช่งได้ทุกคนเลย
อย่ามัน
เจ้าสาบแช่งเขาก็ได้น่ะ
อย่ามัน
แม่
เจ้าสิไปสาบแช่งเขาให้ไปสร้างเขาก็ถูกกระยะบ่แฮงเลยบ่มียังสิสาบแช่งเขาอยู่
อย่าอย่า ถูกให้มันให้มัน ให้มันกว่าหันอีกนะ
เรียกว่าขอให้เขาหักเขามีเออให้เขาเจริญเหรอวะ
บ่บ่ให้มันหั่งมันมีมัน มันขอคบนกกินโลดตลอดชาติตลอดปีตลอด
เพราะว่าเขาก็ถูกบ่แห้งแล้วมาอยู่น้ำเจ้ายังให้เขาถูกซ้ำอีกจะสิอยู่ไสล่ะบัด
นั่นโลด มันจะเป็นในกระยามัน นักพูดกับพยานน้ำให้ มันไปมาคนผู้นี้นั่นให้มัน
สิไป ขุดขี้ดินอยู่เลยบ่บ่มี
รูป รูปมันก็กระถ่ายบล็อก
มันแน่ตัวเองนะมีผู้ภาคให้อยู่ตู้
เนี่ย ไปให้ยาคูญาติน้ำ
เออ
จาน
เออ
หน่าเนาะ
เออ
เราได้หกร้อยคนนี้มานี่นะ
ว่าวนั่นแต่ละคนแบบนั้นเบิด
เออหกร้อยเหรียญพวกพี่น้องคือได้หลายแท้
แม่น ถามว่าเรานะเนาะ
ฮะ
ได้หกร้อยคนนี้
แม่
คือได้หลายแท้
มานี่เนาะ หรือมือใด
มื้อวานบ่มื้อนี้บ่
วานนี่ว่าหรือมือนี้
มือได้ได้หกร้อยเหรียญซื้อเบียร์กินนะไหม เมานั่นเจดาวเลย
บ่แม่นเขาสิพามาชื่อเบียร์ได้เงินอันนี้
อ้าวก็ผากมันก็ เศษมันก็ซื้อเบียร์กินโอ้
เงินสิบปลายล้านเนาะ
เออน่ะเบียร์ดำสองแก้วมันสิ
หลายได้ตุจาน
ก็ช่วยเหลือ
ถูกยังไงมันถูกแล้ว
น้ำเมือกน้ำมันซื้อๆเลยเราก็ได้พอได้ไปเนาะ
เขาฝากมาเฮ็ดแนวอื่น
บ่ได้ไปหาสาวว่าซั่น
ฝากเฮ็ดยังฝากมาให้เพื่อนบ่หรือฝากมาเฮ็ดยัง
มาไปซื้อเบียร์เด้อนั่นนี่บ่
ฝากมาเพียง
เขาฝากมาให้เป็นของขวัญคอยตัวนี้นะ
ฮะโทรศัพท์
เนาะ
อ่า
ต่ออีกแล้ว
ดังอีกแล้วพี่น้อง
โทรศัพท์ดังอีกแล้วว่า
โทรศัพท์เจ้านี่ชื่อห่านได้เขาก็จะไปซื้อ <laughs> คือดังดี
ดังดุแท้เนาะ
หมอนี่
หันหมอดเองใช่ไหม
หมอนี่นั่นบ่
อืม
มันจะให้โทรกลับนะมัน
ช็อตมาบ่
สดมามันจะได้เงินนำนะนี่สิไปฝากเงินมาให้มัน บ่ได้ได้หลายหรอกได้แสนเดียวนี่แสนกีบนี่ แล้วมีบนมันไปนั่นที่แม่นหมอนั่นนะเบิ่งจักว่ามันแม่นบ่
ผากให้เรื่องใดน่ะเนาะ
แม่น
ต้องมีเรื่องบ่ได้จังผากก็ได้
นั่นแม่นเลย
เออให้เพิ่นติดต่อสาวให้บ่ตุจาน
ทุกอย่าง
ติดต่อกับแม่น พังพังคอยเว้านี่พังพังมันเว้ามานี่ผู้จักดอก
อ่าอ่าอ่าเปิดลำโพงหน่อยเด้อ
อืมนี่เด้
พี่น้อง มันมีเรื่องเกิดขึ้นเนาะ
ฮัลโหล เอาพักก่อนคอยยังบ่ทันฮอดบ่นั่นนั่นคอย คอยยังอยู่นอกพี่ จักหน่อยก็ไปโอนได้ดอก เงินบ่ เจ้าไปติดตามมันก็คักแล้วให้เจ้าเอาเอามันมาชงให้คอยอยู่อยู่ใช้เจ้าสิมาชงมันอยู่ใช้ให้คอยนั่น อยู่อยู่นครเพ็ง
นครบ่เพ็งปากเซใต้
อ๋อ ไปเอาไกลดิบัด
นครเพ่งมันบ่แม่นใกล้ๆนะพี่น้อง
โอ้โหร้อยกว่ากิโล
แม่
เนาะ
แถวเหนือพุ่นเลยเนาะ
โอ้ยว่าออกไปลามพระลามจั่ว
ใต้พุ่นแหล้วปากเซใต้พุ่นแน่
นครพระเพ็งเลยเนาะ
แล้วบัดนี้ ว่าจะได้แต่ค่า
อ่า
เออเออ
น้ำมันกับค่ากินน้ำอีก
แถวแถวหลีผีพุ่นเลยเนาะ
เออ
เออหลีผี
ไก่ให้ไก่ทีบขึ้นว่าเนี่ย
ระวังเขาถีบตกน้ำเด้อ
เออเออเออค่อยไปสักวันเด้อ
อ่าตก
ค่ายังอันนี้นะโอนน่ะค่าไปติดต่องานบ่หรือสายลับ
บ่เขาอยากได้
อ่า
เออ
ค่าน้ำมันน้ำ
ข้าไป
ไปเราไป
ข้าไปหาผู้ชาว
เขา
นำหาไผเนี่ยนำหาผู้สาวบ่
น้ำหาหมู่คอย
ได้พอแพทย์ก็ติดต่อผู้สาวให้ได้ค่าน้ำมันอยู่บ่พอแพทย์
ผู้แพทย์ยังบ่ทันได้ติดต่อให้ได้
เออยัง
มื้อนั้นน่ะเพิ่นติดต่อเองมื้อนั้นน่ะ
โอ้
คือฮอดเมียเพราะคือนางจะโล
ซึ้งแท้เนาะ
แบบว่า
คือฮอดงัวคอยอยู่เฮือน
คือฮอด ก็เรียกคือฮอด
อ่า
แล้วมันออกไป
เมีย
มุ่นหัวออกไปกินข้าว
คือทอดอ่อนงัวบาด
บ่ได้ขึ้นฮอดเมียน่ะขึ้นฮอดงัวคือ
คือเรียกคือฮอดเมีย
อย่ามันตากแดดเนาะ
คือฮอดเมียมันนำหาผู้สาว
เมียนั่นขายบ่ได้
เออ
คันงัวน่ะขายได้
เอาแล้วเว้า
เอาเลย
เข้าใจบ่แหละ
ไปลายนั่นบาดน่ะ
ก็สิขึ้นฮอดมันนี่ขึ้นฮอดเฮือนขึ้นฮอดนาขึ้นฮอดงัวเมียน่ะหึ
อืม
ไผว่าขายบ่ได้เมียก็ได้
งัวน่ะมันอัน
ขายมาขายขายมาให้ข่อยแม่ข่อยสิซื้อเอาเมียไผ
เอาแล้ว
เอา
ผู้
ขายได้
เรื่อง
ข่อยมัก
ยังสิขายบ่ได้เห็นบ่ไปอยู่ในห้านนะขายได้เลยนะ
อืมบ่มีข่อยบ่ยิน ข่อยบ่ยินข่าวว่าหมอนั่นขายเมีย
เมียน่ะมัน
หมอนี่ขายเมียนั่น
เฮ็ดอันนั้นกลางคืนบ่ได้เด้เมียมันเฮ็ดได้เนาะ
เออ
มีแต่เจ้า
เจ้ายัง
งัวมัน
ผู้เดียวแล้วเว้า
คิดฮอดนำงัว
เฮ็ดได้ใช่บ่งัวกับควายน่ะ
ฮะ
งัวมันเฮ็ดกลางคืนได้ใช่บ่มันเฮ็ดเวียกกลางคืนได้บ่เออแปดเก้าดอกบ่ได้ได้ได้น่ะ
มันบ่แม่น
มันก็อยู่ในแรงในคอกแหละ
เจ้าบ่เว้าถึงก็ได้แบบนั้นน่ะเนาะ
บ่เว้าถึงก็ยากบ่
อืม
แสดงว่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้กลางคืนเลยเลี้ยงเฮ็ดเวียกกลางคืนบ่จ้ะ
เลี้ยงไว้ขาย
โอ้ยก็จะเรียกกลางคืนแล้วมันจะปบข่อยนั่น
โอ้
อ่า
ตาย
มันปบมันบ่แม่นหยังหรอกชงขะดองข่อยน่ะชงเฮ็ดหยัง
เออ
พ่อลาวน่ะควายบ่หรือคนข่อยอยากถาม
ส่งขะดองใช่บ่
ชงขะดองข่อยน่ะ
เอาส่งขะดองก็เอาเลยนี่แหละเขาส่งขะดอง
เอาเอาก็ดีนั่นแหละแต่ละคนชงเห็นหยัง
เออ บ่ต้องเสีย
ค่อย ค่อยตีบ่หรือค่อยเตะค่อยให้แบบใดกับเมียนั่นจังชง
กะตีค่ะแหละ
บ่แล้วบ่ให้เว้าหลายอีกบัดนี้คือกันกับ
ตบจูบตบจูบมาดิ
แต่ค่อยเอาเมียมานี่ผู้นี่เว้าแจ้งนี่
เออ โมแม่นบ่ตีนะคะตบจูบตบจูบกะตีแหละ
นี่ โยแนวตบก็ตบไปทำนั้นแม่นบ่
เอ้ย
ตบอยากให้มัน
ทั้งตบทั้ง
อยากให้มันไข่ขึ้นเนี่ยมันลื่นเก่าหั่นเด้
แบบนี้เขาก็ปบแล้วเขาเจ็บ
อืมปฏิว่านั่นแหละ
อันนั้นแหละตีค่ะ
อืมคันตีเป็นยังบ่ใหม่ค่อยบ่ควายบ่พอเรานะ
ส่งคนขะดองเนาะ
ตีอันเออชงห้อยกระดองควาย
เออส่งคนกระดอง
มันไม่คนพ่อมัน
มันต้องมียังจังอย่างแหละตู้ก้อนท่านเขาบหนี
น่านเห็นบ่ คือกันกับอันเมื่อวันศุกร์อีนี่แต่ค่อยเอาเมียก็เก้าคนสิบคนนั่นผู้อื่นยังอำเมียนหมดความว่าอีนี่เว่าแจ้งชุด
เออ
เมื่อเลยว่าชูแพ่พังโลดแม่ก็มาเว่าโลดใช่ค่อย
เออว่าได้ได้ตู้ก้อน
เดี๋ยวนี้นะว่าค่อยนั้นลิ้นชังคมแห้ง
อืม
แม่นหยังเป็นสังคมว่านั่น
คืนหนึ่งเจ็ดเถื่อแปดเถื่อ
เออ
แล้วมันชูบ่ได้มันว่า
ลิ้นสังคมใช่บ่อันนี้นะ
อืม
ห้องลิ้นสังคมบ่เจ็ดแปดเทื่อนะเฮาหากะสิฮู้แล้วค่ะคือว่าแล้วเฮาก็เกิดตำหลังเนาะ
ฮะ เจ้าจะฮู้จักบ่ไป
ไว้
เอ้ย
ขอยสิบอกเจ้าฉันมันบ่จักฉันบ่
ห้ามจับ ห้ามจับห้ามบาย
เอา
ถ่ายคลิปม้วนดีพี่น้องห้ามจับแล้วก็ห้ามบาย
วันนี้ได้สังคมเป็นวันที่ไหนขอยสิบอกเจ้าเดี๋ยวไป
เอออย่าอย่า
เขา
เอาเรื่องแล้วมา
ขึ้นไปขึ้นไปนี่ขอยสิบอก
ห้ามจับห้ามบายห้ามแตะต้องตัวเจดาวเด้อ
นี่นี่ เห็นบ่ คือกันกับอันนี่เด้อขอยสิเว้าสู่ฟังอันพ่อนั่นบ่จักตันหาลูกว่าเดือนพ่ออยู่นี่ละมาเด้อพ่อเด้อว่ะ
พี่น้อง หลู่เสียอย่างเดียวบ่ไหวได้แบบนี้
ว้าย
ห้ามจับเด้อกฎระเบียบห้ามจับ
คอยอยากบอกสังคมก็เขาสิจับนั่น
เอ อแนวนั้นบ่
เออ
คันจับคันกอดแหละเขาว่าสังคมเข้าใจบ่เบิ่งเด้อเขาเชื่อเอาสังคมเอาบ่
อย่า อย่า
อ่านเจ้าบ่จักคอยบอกบ่ให้บอกบ่บ่จักก็บ่ให้บอกบ่
บ่ บ่บ่จับก็ได้เพราะว่า
นั่น คันว่าให้คอยบอกคอยสิบอกเดี๋ยวนี้นั่น
เพราะว่าเอฟซีเอฟ ซี เอฟ ซี ว่าให้เจดาวนั่งใกล้ๆนั่งห่างๆตู้ก้อนเนาะเพราะว่า
อ่านโอ้ยเจ้าบ่จักฮู้จักอันนี้คันจักฮู้จักเอาแม่ว่าฉันบอกคอยแน่ว่าฉันคอยสิบอกเดี๋ยวนี้นั่น
เพราะว่าตู้ก้อนไว้มือ
ไม่
บัดห้ามจับห้ามบาย
ห้ามจับห้ามบาย
มันบ่ได้คันห้ามจับห้ามบายบอกบ่ได้ข่อยก็ดี
อื
คันอยากให้ข่อยบอกน่ะมันยาก
ม
อยากฮู้จักบ่ บ่แม่
แนวนั้นบ่
บ่แม่เจ๊ดาวบ่แม่อยากฮู้จักบ่แม่
บ่บ่บ่ บ่บ่อยากฮู้จักแล้วยาย
เจ้าชูให้ค่อยได้ค่อยบอกเด้อ
ยายอยากฮู้จักแล้ว
เนาะ
ยินบ่
ฮะ
เจ๊ดาวว่า
คันค่อยค่อยบอกเจ้าเจ้าชูให้เด้อ
เจดาวยอมแล้ว
พอพอสิฮู้แล้วเนาะ
น่าเห็นบ่คันยอมแล้วก็ว่ายอม
เออ ฮู้อยู่ ฮู้อยู่น้อยนึงเพราะว่าก็เกิดตำลังเจ้าเนาะ
ฮู้แล้วบ่นี่นี่นะ เอามันเอามันจักคักๆนะมา
บ้า
โอ้ย
โอ้ยเช้าเช้าเช้า
อย่าได้
เห็นผู้หญิงบ่ได้เนาะ
อย่า
เออ
เพิ่นนี่ คักอะลี
เฮ็ดแบบนี้นะมันรู้จักกับพ่อดอๆนะ
บอเอฟ ซี เอฟ ซี บอกถ่ายได้แต่ห้ามเข้าใกล้กัน
คันแม่นว่า เข้าโรงเรียนก็บ่ได้ฮอดปหนึ่งครับ
เอาแล้ว
เจ้าบ่จัก ฮอดมหกพุ่นโลนะขนาดเรียนนี่ก็ดี
เฮาเรียนจบมหกคือกันเฮาก็ได้บ่ได้เรียนต่ำได้
อืม มหกมหก
เรียนสูงอยู่
แบบนี้นะบ่ได้ดอกนี่บ่บ่จักอีหนูอีนี่เพียงดอกนี่เจ้า
ปีนกินกกมังยมอยู่คูปี
คันว่าว่าสังคมแม่นหยังเพิ่นว่าบ่จักบอกเพิ่นเย้เพิ่นว่า
เอาเฮาบ่ได้มีผัวเฮาก็บ่ฮู้แล
บอกค่อยแน่ว่าซั่นค่อยสิ้ดึงแขนเขาไปบอกเจ้าคักๆเรื่องสังคมนี่
ว มา <laughs> ถ้าบอกกับเมียเจ้าพู้นแหละ
<laughs>
บ่แล้ว เมียคนมันรู้จักแล้ว
เออ
ยังบ่จักแต่เจ้านี่ค่อยจักบอกเจ้า
บ่เฮาบ่อยากฮู้
อ่าน่าเห็นบอกว่าเออว่าว่าบ่จักสังคมบัดนี้บ่จักฮู้แล้วบัด
<laughs> อย่าอยากฮู้เลย
อืม
อย่าแล้วอย่าแล้ว
อยากฮู้แล้วค่อยสิเอาเขาไปบอก
นั่งนำกันหลายคนอย่าเว้าแนวนั้น
เนี่ยนี่สังคม เอา
พี่น้องบ่ได้อยู่ผู้เดียวได้อยู่กันบางหลายๆคนหนึ่งได้นี่นะ
อยู่หลายคนก็บ่แม่นว่าค่อยชี้อันนั้นเจ้าบ่จักแล้วค่อยบอกอ่าเห็นบ่อันพ่อกับลูก พ่อนำบ่จักอัน อันนั้นน่ะนะอันตัณหาตามืด
เออ
อืม
เอาแหละ เข้าช่ำเจ้าแล้วได้ลูกไผลูกเคยยังบ่จักตัณหาตามืดเลยพ่อบ่
เออ
เดือนเพียงนี้แหละเจ้ามาเด้อพ่อเด้อ ลูกสาวน่ะบอก
เออ
มาแล้วลูกสาวแล้วไปนอนไผประตูเมียนเนาะ
อ่า เป็นไดบัตร
เดือนเพียงนี้ล่ะเลี้ยวบังไปลิ้นกลางบ้านแล้วบ้าลูกกูว่าให้เมื่อชำนี่น่ะกูสิเมื่อเบิ่งก่อน สิเมื่อเบิ่งอันตัณหาตามืดมาฮอดนั่นลูกละป้าเปื่อย
เอาเลย
เอาเรื่องแล้วบาดเว้าไปเบิดบาด
ลูกสาวนั่น เออแก้เครื่องออกเบิดบ่มีหยัง
เออ
ลืมฮอดลูกสาวเป็นบ่ มันตัณหาตามืดโก้ยชะโลแล้วบัดนี้หยุดพ่อนี่เลยตัณหาตามืดบ่จังได้เช่าได้นี่คือกันเจ้าบ่จักสังคมเลย
อย่า
ไป ไปสิบอกเจ้าเห็นบ่นั่น ลูกก็หยุดพ่อหยุดอันนี้เลยตัณหาตามืดโอ้เราคันเจ้าฮอดลูกเลยตัณหาตามืด
ตู้มืด ตู้ก้อนเนาะ
แม่น
ฉันมันกับผู้ชายฉันมันกับบ่คมคืนกับมันยิงแหละเพราะตัณหาตามืด
โหดเกิน
เออ
มักยาเพียงนี้เนาะเจ้าดงชินเจิ้นขึ้นเลยผู้ชายเดียวเห็น
ครับ
หัวใจตึงอยู่ได้นี่
เอ
เอาแล้ว
บ่ได้ว่าฉันนั่น
้ย
ปานนั้นซะบ่
เอาแล้วฉันเพิ่นก็บอกว่าวัน
ดึงสิ่งขึ้นซื่อๆก็สิตึงโลด ว่าดอก
ฉัน
พี่เล็ก
ฉัน
โพด
แท้เต้
เพิ่นก็บอกว่าว่า
เรือนะพี่น้อง
ยาคูก็ไม่ออกเนาะเพิ่น
พอน้องแพทย์ก็เป็นอยู่บ่
บ่
เพิ่
ลูกก็
ได้
นบ่ให้
สองคนเลยเนาะ
บ่บ่
บ่ให้ยาคูนี่เลี้ยวบ่ไม่ออกฮอด
อ่า เราเป็นเป็น
ฮอดอัน ห้าบาทเก้า
ตายตายตาย
เพิ่นอันต้องไปเลยชื่อของเพิ่นได้ยาคู
ว่าเลยฮื้อเลยฮื้อขาหน่อยหนึงเลยตึงโลด
ว่าโอ้เจ้าฉันมันก็บ่คุ้มคืนแล้วกับผู้หญิง ตัวนั้นแล้วมันพานำพาเนี่ยเข้าใจไปแล้ว
มันเป็นแต่ละคนส
คันหมอใดอันิ ไปเห็นผู้หญิงอันฮื้อชินนั้นขึ้นฮอดกกขาหมอนั้นอยู่ได้นั่น ป้าโธ่คนตายแล้วน่ะมันบ่มี
เอา
อ
หยังนั่น
แล้ว
มีบ่
ืม
มันตายแล้ว
มันเป็นแต่ละคนตีมันบ่คือกันบ่ทุกคนนะ
คือกันเบิดผู้ชายจักแล้วมันขาดมันล้มมันสิตายแล้วนั่น
ผู้ชายกับผู้ บ่ผู้ชายกับ
หน้าเหี่ยวปานใบมะขามเนาะ
โอ้ยอันนี้แฮงวัยรุ่นและนี่นั่งอยู่นี่
อันนั้น ใส่
ยูทูบเบอร์สองคนนี่
วัยรุ่นก็ลองมึงโลดกันเจ้าจะไปขึ้นไปไหม
เออ เขาก็อายุน้อยกว่าเจดาวอีกเขาบ่ปึ้งดอกบ่ปึ้งบ่ปึ้ง
เห็นบ่ ขึ้นลองเบิ่งไป
บ่ปึ้งบ่ปังดอก
ขับบ่โดดใส่เจ้าโลดเลยกันเจ้าจะฮือขึ้นเดินเพียงแอวเจ้าไหน <laughs> คอยสิเชียร์เงินให้ไป
อืม
คันชุดนี้บ่ถึงปึ้งบืนใส่เจ้าโลดน่ะเอาแม่ด่าเจ๊ดาวเอาแม่
ปัง
เอาบ่เอาบ่พลันกันบ่เดี๋ยวนี้
ตายเลย บ่แล้วบ่กล้าแล้วบ่
มา ค่อยสิ
บ่กล้านั่งลง
ค่อยสิดับให้เจ้าห้าล้านเดี๋ยวนี้คันชุดนี้โก้ยใส่เจ้านั่น
บ่บ่ เออ นั่งนั่งนั่ง
ห่านเห็นบ่
เจดาวบ่อยากได้เงินเด้อบ่มักเงิน
เออ
เจ้ามักหยัง
หาหาโดยสุจริตบ่เฮ็ดแบบนั้น
เจ้ามักหยังเจ้าขายให้หยังอัน
ขายนี่ขายด้วยด้วยเหือแหงตัวเองบ่เอาแบบนั้น
อันอยู่ในห้างเจ้านี่เจ้าบ่มักเงิน อันอัน
บ่เอาแบบแบบแบบจะเว้าน่ะบ่เอา
มีมือหนึ่งเด้อเขาสิพาหมู่มากินเด้อ
เออได้ได้
เออกินแล้วบ่ได้จ่ายเด้อคนเจ้าบ่มักเงินได้
สนับสนุนนะ
บ่จ่าย
เอาแล้ว
อ่า
เว้าไปเลยพี่น้องบัด
ยังเว่าไปเรื่อยๆบ่าเนาะ
เอาแล้วของได้บ่ได้มักเงินเจ้าขายจะได้เงินเหรอเจ้าขาย
อยากได้เงินแต่ขายด้วยเหือแหงหาเงินแบบสุจริตเออ
โอ้มันก็เบิดทุกด้านนั่นแหล้วบ่
โอ้แบบนั้นเฮาบ่เอาได้เฮาเฮาบ่เอา
เรื่องหาเงินน่ะเบิดทุกด้านไหน อืม
ถ้าแบบแบบจะเว้า
เห็นบ่เจ้าว่าแต่รุ่นก่อนเจ้าว่าเรื่องเอาเมียนี่พาลูกพาเมียไปเที่ยวไปยังมิชลาโอโอเคขึ้นไป
สลาโอเคมี
มีคะน้าหมูกรอบปะ
เออค่อยว่า มันบ่มักแนวนั้น
ก็บ่มียามพ้นคณะมันบ่มี
เออ
มีแต่ มีแต่กะเพราแล้วก็พริกเกาะพริกแกง
บัดนี้ก็สิได้อำลาได้ได้บัดนี้ได้ยัน
โอ้เพิ่นอยากเข้า
ยันงัวอันออกจากคอก
เพิ่นทาคณะ
ฮะกันเสียมลาแล้วก็ค่อยก็สิได้กินข้าวแล้วให้เจ๊ดาวเฮ็
นี่เด้ เออแหละ
โดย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 
ดของกินมา
จะสิเอาหยังเจ้า
เอา
มันบ่มีแต่ผักคะน้าและผักคะน้ายามพ้นบ่มี
แต่กะเพราหมูกรอบมีเนาะเออเอาแบบนั้นล่ะ
เออมีแล้วก็พริกแกงเจ้ากินเป็นบ่พริกแกงอะแซ่บ
จักแหล้วบ่เคย
เอ้าก็กินลองเบิ่งเพิ่นแนวบ่เคยแล้วแฮงลอง
อ่าลองเบิ่ง
เออ
ลองลองใส่
ฉันได้สิฮู้
ใส่ไข่ดาวหน่อยเด้อ
เออโอเค
โอเคนะ
บ่ของเจ้าให้ลองเบิ่งซะก่อนบ่
จ้ะ
เอาคนเฮาน่ะบ่เคยน่ะให้ลอง
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปซ้ำนี้แหละ
ลองแล้วสิรู้ว่ามันเป็นแบบใด
คือค่อยนี่บ่เคยก็ให้ลอง
มัน เมื่อยละกินข้าวก่อนบาทนะพี่น้องเลย
หมายถึงว่าลองกินข้าว
ลองกินลองชิม
บ่ลอง
ให้
อาหาร
กินบ่
เจ๊ดาวไปเฮ็ดกินมา
แล้วตู้จาน
จะได้ว่าลองบ่
ให้กินก่อน
บ่แม่น
ทุด้าน
เอาโอเคจังไดก็
ลองบ่ทุด้านแล้วก็สิ
ลองเบิ่ง
ข้อย
อยู่ดีมีแฮ
อาหาร
ก็สิลอง
งเด้อ
ฝีมือ
ซะก่อนเจ้า
เอฟซีเบิ
เนาะ
สิเมื่อ
ดสุผู้สู่คน
ชนะ ให้มันรู้จักสู่ท่าซะก่อนก็เชิญได้ลงเฮือน
เออ